สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ตอนตอนมามาถ่ายตอนตอนเช้าเลยนะ อันนี้นะคะ ประมาณตีสี่กว่านะคะ คือตั้งใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เสียงก็จะไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันเพิ่งตื่นเองนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ อยากได้โชคอ่ะก็ต้องลองนะคะ ดูคลิปนี้ก็เอาไปหาเสี่ยงโชคกันเนาะวันนี้นะคะจ๋าจับชนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแอดแพนแพอ่าขออภัยค่ะไม่มีแอดแพนแพนเนาะอ่าขออภัยนะคะแอดปัญญานะแอดปัญญาแล้วก็จะมีของถนนสายบางนาตราดแอดวิมลพงน้อยนะคะ แล้วอีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือของแอดปิยแพนนะคะ ก็คือว่า จ๋าจับรวมแล้วก็คราวนี้จ๋าก็จะแยกว่า เจ้าไหนนะให้มาแล้วมันมาชนกับใครบ้างนะคะ อันนี้จ๋าก็เลย จัดให้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลย ก็ยังไงเดี๋ยวสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้มาลุ้นกันว่าใครจะได้โชคจาก แนวทางของฉลากกินแบ่งกันบ้างเนาะอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยเนาะแล้วก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆนะคะ วันนี้คิดอะไรก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาเนาะแล้วไม่ว่าจะ อยากได้เงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โควิดก็ค่อนข้างที่เยอะอ่ะแล้วหลายท่านนะคะถามมาว่า มีจ๋าจ๋าทำยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ไม่ไม่ไม่ออกไปไหนเลยเนาะก็อยู่แต่ทุ่งนานะคะ ก็ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยไปรออะไรที่ไหนเลยแหละไม่ไปเลยแหละนะอ่าแล้วก็อ่าเช้าๆแบบนี้นะคะ ต้มน้ำร้อนเนาะแล้วก็ จะกินมะนาวนะคะ คือว่าอย่างนึงนะเชื้อมันจะอยู่ที่คอเราประมาณ สามสี่ วันก่อนจะลงปอดเนาะถ้าใครติดเชื้อนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเลยเออเราถ้าหากพวกกระชายพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรที่สมุนไพรที่มันหายากมีราคาแพงอ่ะลองซื้อมะนาวมะนาวมันราคาถูกนะคะอ่าลองเอามะนาวเนาะมา ไม่ใช่ต้มนะคะ เอามะนาวอ่ะมาบีบเอาน้ำมันอ่ะผสมน้ำร้อนอ่ะ กินนะคะทุกเช้าเนาะเช้าเย็นอย่างเงี้ยระบบขับถ่ายเราก็ดีด้วยเนาะแล้วก็เออเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสกัดอ่ะ เออก็คือว่าเราป้องกันแต่เนิ่นๆดีกว่าอย่าปล่อยให้มันเป็นแล้วเราถึงจะมาแบบ เออลืมกินเนาะลืมเอออย่างงี้อย่างงี้เนาะนะคะก็ยังไงก็ขอฝากดูแลตัวเองด้วยละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงจ๋าจะมาแจ้งเนาะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดน้องอ้นพารวยนะคะ คือจะฝากไว้เป็นแนวทาง ซึ่งหลายท่านก็ยังถามมาอยู่เนาะน้องอ้นพารวยนะคะงวดนี้ให้มาเก้าสองเจ็ดนะคะสองตัวตัดเอาออกมาจะได้เก้าเจ็ดนะคะสองเจ็ดแล้วก็สองเก้าซึ่งอาจะตัดออกมาจากชุดสามตัวของน้องอ้นเลยนะคะ คือไม่ได้เอาตัวอื่นเข้ามาเนาะ อ่ะต่อมานะคะสำหรับแอดปัญญานะคะแอดปัญญานะคะงวดนี้ให้เด่นเจ็ดเนาะล่างเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกใช่ไหมคะถ้าเป็นรองนะคะจะรองแปดจะเป็นชุดบนนะแปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดนะคะทั้งหมดหกชุดเนาะใครชอบเลขตัวเดียวก็ลุ้นเอาไว้ได้เลยนะคะ อ่ะต่อมา อ่ะงวดที่หกแล้วขอให้รวยๆปังๆเบาๆกันเนาะอ่ะงวดนี้นะคะถ้าเป็นวัดดวงวัดใจนะคะก็จะมีห้าศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่หกซึ่งเจ้าจะปิดนะคะอ่าในงวดนี้นะใครที่อยากได้โชคก็ลุ้นเอาไว้ได้นะอ่าสำหรับนะคะถนนสายบางนาตราดเนาะงวดนี้จะเด่นเหมือนเดิมนะคะสี่สามสี่เนาะสี่สามหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งนะคะเก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสองชุดสามตัวสองตัวเนี้ยนะคะถ้าสามตัวเพื่อนๆอย่าลืมตัดเลยก็สามสี่ สามหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งด้วยนะคะอันนี้อย่าลืมตัดเอาไว้เลย อ่ะสำหรับนิดหน่อยนะคะเลขพารวยถูกสิบเอ็ดงวดติดนะคะคือชุดนี้นะคะสามหางเน้นๆก็จะมีสี่เจ็ดใช่ไหมคะห้าเจ็ดแล้วก็หกห้า อันนี้คือจัดให้เน้นๆนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เลขนี้นะคะของปู่ดำชุดของปู่ดำจะเป็นห้าศูนย์ ห้าสี่แล้วก็สี่หนึ่งกับหนึ่งห้า สี่ชุดนะคะสี่ชุดของปู่ดำเนาะอ่าให้มาก็ ลองเซฟไว้นะคะเอาไว้ดูเปรียบเทียบข้อมูลไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจัดงวดหน้าเนาะอ่าสำหรับของแอดวิมลพวงน้อยนะคะจัดให้มาแล้วเนาะ สามตัวเนาะห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะล่างนะคะจะเป็นที่ห้าเจ็ดกับห้าสี่ถ้าปากกาแดงนะให้เพื่อนๆดูเน้นไว้นะคะดูเอาไว้เป็นชุดเน้นแล้วกันนะคะ อ่ะต่อมานะคะของแอดปิยะนะคะแอดปิยะแผนนะอ่ะจะโดนด่าเหมือนกันว่าอ่านชื่อเขาผิดอ่ะเพื่อนๆถ้าอ่านเป็นตัวไหนก็ตัวนั้นไปเลยนะคะอ่ะหนึ่งกับหกนะคะหนึ่งกับหกนะอ่าแล้วก็สามหกนะคะอ่าหนึ่งกับหกนี่จะเป็นเลขวิ่งนะคะตัวทั้งหมดห้าชุดนะคะห้าชุดแล้วตัวเน้นนะคะชุดพิเศษเลยคัดออกมานะคะจะเป็นสามหกกับหนึ่งหกนะคะคืออันนี้คัดแล้วนะอ่ะอันนี้คัดเอาถือว่าเป็นชุดพิเศษนะคะให้เน้นได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจ๋าจ๋าจัดให้ก่อนนะคะ ชุดตัวชนนะคะพิเศษเน้นได้ลุ้นนะคะคือคือว่าจะจะจับออกมานะชนทั้งหมดอ่ะอ่ะเอาตัวชนที่แบบว่า เขาชนให้ทั้งหมดเลยนะคะเอามาดูไว้ลุ้นนะคะก็จะมีนะ ชุดของปิยะแผนนะคะชนถนนสายบางนาตราดเลขที่ชนนะคะนั่นก็คือหนึ่งสามสามหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้จัดตัวชนนะ อ่าชุดเดียวนะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะอันนี้ลองลองชนดูก่อนถ้าถ้าเพื่อนๆชอบปิยะแผนกับถนนสายบางนาตราดเราดูว่าจะชนชุดไหนนะหนึ่งสามสามหนึ่ง ต่อมานะคะของน้องอ้นพารวยแล้วก็ถนนสายบางนาตราดเนาะมันจะชนอยู่ที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะอันนี้ถือว่าชนนะคะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของน้องอ้นนะแล้วก็ เอฟ ซี ถนนสายบางนาตราดถ้าอยากอยากลองดูตัวชนอะ อ่ะลองชนให้แล้วเนาะถ้าชนแล้วเพื่อนๆก็ลองลองดูนะมันไม่เยอะนะอ่ะ เราไม่ว่ากันนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านแล้วกันนะ อ่าต่อมานะคะ อีกหนึ่งชุดนะที่ที่จะลองจับชนดูนั่นก็คือแอดวิมลพวงน้อยนะแล้วก็จะชนแอดปัญญานะแล้วก็นิดหน่อยนะคะถูกมาสิบเอ็ดงวดอ่ะจะจะมาชนอยู่ที่ห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าใช่ไหมคะอ่ะตัวเดียวแหละแต่เป็นคู่โต๊ดเนาะอ่ะก็เลยลองลองจับตัวชนดูนะคะเผื่อว่ามันมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเผื่อจะได้โชคนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเพื่อนๆนะก็ลองเอาไปลุ้นกันในงวดวันที่ หนึ่งสิงหานั่นก็คืองวดนี้นั่นแหละนะคะแล้วคราวนี้ มาดูนะคะสถิติความแม่น ถ้าสถิติความแม่นถ้าจะชนนะคะนิดหน่อยนะนิดหน่อยพารวยนะคะ อ่าถูกมาสิบเอ็ดงวดแล้วจะชนสถิติเข้าหกงวดนะคะที่เลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะอันนี้คือลองจับสถิติชนดูถ้าถ้าแม่นนะอ่าสองชุดเนี้ยมันจะชนตัวนี้นะอ่ายังไงก็เพื่อนๆก็ลองลุ้นดูมันไม่แน่ไม่นอนนะคะสำหรับตัวเลขเผื่อว่าจะมีโชคกันนะคะเดี๋ยวยังไงให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้โชคดีแล้วกันเนาะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นสิทธิรายใหม่ก็ได้เดี๋ยวจะมาปิดคลิปนะคะ
อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับข้อมูลเพราะว่าข้อมูลในวันนี้นะคะก็จะจะเลือกเอาเลยนะคะก็ถ้าชนนะคะถ้าอย่างหนึ่งสามนะคะก็น่าลุ้นนะคะหนึ่งสามเนาะอ่าห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดนี่จะเป็นตัวชน ค่อนข้างนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะคะอ่าแล้วก็ เก้าห้านะคะเก้าห้าก็ โอเคเลยนะคะอันนี้นะคะมันมันมันเป็นแนวทางที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะแบบว่าชนชนแล้วก็ น่าลุ้นอ่ะเออแล้วก็อีกหนึ่งชุดนั่นก็คือเอ่อจะจับตัวชนของที่แบบว่าออกบ่อยนะคะออกแล้วคราวนี้ก็บอกว่าแม่นอ่ะเออก็เลยอยากอยากให้ลุ้นแล้วเอามาลองชนดูนะคะนั่นก็คือสี่เจ็ดเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆก็อย่าลืมนะคะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะอ่ะแล้วก็หลายท่านถามมาว่า กำลังใจนะคะเป็นสิ่งสำคัญเนาะจ๋าก็ขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยนะคะอ่ะแล้วก็ยังไงนะคะขอฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะใครที่อ่าต้องทำงานในพื้นที่เสี่ยงก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆด้วยเนาะเราเราไม่อยากให้มันเกิดนะไม่อยากให้มันเป็นดังนั้นก็ถ้าเป็นแล้วก็ไม่อย่าว่ากันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าอ่าเป็นกำลังใจให้อ่า เพื่อนๆนะคะโรงงานนะคะเพราะว่า จ๋าดูดูในเฟซอะ เพื่อนในโรงงานเนาะเพื่อนเก่าๆทั้งนั้นเลยติดโควิดกันเยอะนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ